สวัสดีครับ มื้อนี้มา ทบทวนในรูปแบบ การ เล่นเข้าจังหวะคือเก่าแล้วครับพอดีผมกลับมาทบทวน ในการเล่น ฝึกมือขวาครับฝึกดีดมือขวา เข้ากับจังหวะเสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็คือเป็นจังหวะ เคาะนะครับจังหวะ metronome ที่ความเร็ว 90 ครั้งต่อนาทีครับ ที่ได้ยินเสียงแม่นบ่ครับเฮาก็ ที่ผมเคยบอกว่าให้ดีดเข้าจังหวะครับดีดขึ้นดีดลงครับ ดีดขึ้นดีดลงหรือฝึกดีดลงไปก่อนทีละสาย1สาย2สาย3ครับ แต่ว่าอันนั้นก็ จะเป็นการเล่นเข้าจังหวะของดนตรีเลยเนาะนี่เราก็ลองมาฝึกเข้าจังหวะเคาะบ้างครับอ่ะเริ่มเลยครับดีดลงก่อนครับ ให้มันเข้ากับจังหวะเขาครับ เห็นบ่ครับจังหวะที่ผมเล่นเนี่ยมันสิ ตามจังหวะเคาะเลยครับหลังจากนั้น เราก็ลองมาดีด ขึ้นดีดลงครับเพิ่มครึ่งจังหวะเข้าไปครับ เป็นไดครับ ดีดขึ้นดีดลงสลับไปสลับมาสลับสาย1สาย2สาย3ครับเราก็ฝึกแบบนี้ครับฝึกให้เราเข้าใจจังหวะเคาะเขาครับเราอย่าฟ้าวข้ามไปเล่น โน้ตเล่นเข้าจังหวะกับซาวเขาถ้าเกิดเรายังบ่ผ่านจุดนี้ครับถ้าซั้นเราก็สิได้กลับมาฝึกในรูปแบบ ดีดเข้าจังหวะเคาะเขาคือเก่าครับ ลองเบิ่งใหม่ครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ลองเอาซาวเราใส่เบิ่งครับแล้วเราก็ดีดตามจังหวะซาวแบบ ที่ผมบอกฝึกไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะซาวเด้อ ซาว AM 90นะครับเราฝึกจังหวะเคาะเสร็จแล้ว เราก็ลองมาฝึกในรูปแบบ การเล่น เข้าจังหวะ ที่เป็นใส่ซาวพิณเบิ่งครับ
I knew I was underwater. I just didn't realize I was this.
เห็นบ่ครับ อันนี้เป็นจังหวะความเร็ว 90 ครั้งต่อนาทีคือกันครับ จังหวะเป็นซาวคีย์ A minor ครับ คีย์ที่ใส่เล่นครับ ลองฝึกครับ ผมย้ำมาทุกคลิปทุกคลิปก็อยากให้พี่น้อง สร้างพื้นฐานตรงนี้ให้ได้ครับ พอได้แล้วลายมันก็สิตามมาครับ นี่เราก็ห่าวใส่จังหวะเขาก็ได้ครับ หรือเราจะเล่น ตามจังหวะ เคาะไปก็ได้ครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ พอเราฝึกตามที่ผมบอกแล้วอ่ะบัดนี้เราก็เอาลายในมือเราที่เรามีเนี่ยครับ ที่พี่น้องถามผมว่าอาจารย์ผมเล่นลายลำเพลินมันคือเล่นบ่ได้จักเที่ยคือบ่เข้าจังหวะซาวเขาครับ สำหรับลายลำเพลินนี่เขาก็สิมีลูกเล่นมีเทคนิคของเขานะครับที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วล่ะครับแต่ว่าพี่น้องก็ อาจจะ บ่อยากจะไปหาย้อนเบิ่งเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เบิ่งอีกครับมื้อนี้ครับ สำหรับรูปแบบการฝึกเทคนิคของลำเพลินเนี่ยครับที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยล่ะมีโดเรมีซอนมีเรมีโดเรมีเนี่ยครับเขาก็จะมีเทคนิคอยู่4เทคนิคหลักๆเนาะครับ พี่น้องเอาเทคนิคเนี่ยไปฝึกเบิ่งครับผมก็เคยบอกไปแล้วเดี๋ยวสิทบทวนอีกครับเทค นิคที่หนึ่งก็คือการตบสายครับ นี่ครับตบสายครับ เขาสิใส่นิ้วใดก็ได้ครับนี่ครับนิ้วเขาใส่ได้หมดครับ บ่จำเป็นต้องใส่แค่นิ้วชี้ครับนิ้วนาง นิ้วก้อยเขาก็ใส่ได้ในการฝึกครับ คือการตบสายครับพี่น้องครับ ตบนี่ก็คือผมบ่ได้ดีดเด้นี่มือขวาจังหวะตบนี่ก็คือตบเข้าไปครับ นี่ครับ นี่คือเทคนิคที่หนึ่งครับ สำหรับการเล่นลายพิณครับพี่น้อง ถ้าเราเล่นตามโน้ตเขาเนี่ยเราสิเล่นบ่ทันจังหวะเขาครับ ไปต่อเทคนิคที่สองครับ นี่คือเทคนิคที่สองครับ ดึงแล้วตบครับ เราเอาเทคนิคที่หนึ่งกับเทคนิคที่สองมารวมกันก็จะเป็นหัวลำเพลินแล้วครับ นี่คือรูปแบบของการฝึกหัวลำเพลินครับพี่น้องครับ มีเทคนิคที่1ที่2มาเบิ่งเทคนิคที่3ในการฝึกหัวลำเพลินครับ นี่ครับ นี่คือเทคนิคที่3ครับ ดึงครับ ตบครับ เรามาตบข้างบนอีกครับ ลองเบิ่งครับ เอาเทคนิคที่1กับเทคนิคมา3ที่3มารวมกันก็จะเป็นหัวลำเพลินอีกท่อนหนึ่งครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ ง่ายบ่ครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วมันสิง่ายครับ เทคนิคที่4ครับบัดทีนี้ครับ ในการฝึกหัวลำเพลินที่พี่น้องแบบพากัน ผมเล่นจั่งใดก็ติดเล่นจั่งใดก็บ่ได้สำเนียงลำเพลินเขาบ่ได้สำเนียงคืออาจารย์เนี่ยครับ เทคนิคที่4ครับ ผมจะเอา เทคนิคที่1บวกกับเทคนิคที่4เบิ่งครับ นี่คือเทคนิคที่4ครับ มาเบิ่งซ่าๆครับบัดนี้ครับ ดึงครับ ตบ นี่ครับ เทคนิคที่1 2 3 4 รูปแบบการฝึกหัวลำเพลิน ถ้าเกิดพี่น้องได้เทคนิคที่1ที่2ที่3ที่4 รับรองเล่นหัวลำเพลินได้แน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับลูกเทคนิคอะฝากไปฝึกกันครับ ถ้าบ่ฝึกกะสิบ่ได้คือเขาครับ เราก็สิได้แค่โน้ตครับพี่น้อง ซึ่งโน้ตเขาก็มีครึ่งจังหวะแหน่ มีเต็มจังหวะแหน่ เราเล่นก็เล่นบ่ทันเขา เพราะว่านิ้วเรามันไปบ่ได้ครับ บ่มีจังหวะดึง บ่มีจังหวะ ในการตบสายก็บ่ได้ครับ ที่บอกว่าอาจารย์คือเล่นไหลคือเล่นคล่องได้เนี่ยครับผมใช้เทคนิคพวกนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ถ้าซั่นเราก็สิเล่นบ่ทันจังหวะความเร็วสูงๆทั้งต้องใช้ พวกนี้ทั้งสำคัญครับเราสิไปท่องโน้ตเล่นน่ะมันบ่ได้ดอกครับพี่น้องครับ ในการฝึกก็นี่ก็คือเป็นเทคนิคเด้อครับจั่งใดก็ไปฝึกกัน อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการฝึกหัวลำเพลินเลยครับ หลายๆท่านครับที่คอมเมนต์มาหรือว่าถามผมทาง LINE ทางเฟซมาเนาะครับบอกอาจารย์ผมเฮ็ดคือเล่นบ่ได้หัวลำเพลินคือบ่ได้คือกับอาจารย์ ครับ จั่งใดก็ลองไปฝึกกันเบิ่งครับเอาเดี๋ยวผมสิเล่นเข้า ไอ้ ซาวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับจั่งใดก็ลองไปฝึกเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและครับผมสวัสดีครับ